สำหรับประเทศไทยในยุคแรกเริ่ม GI นับเป็นเรื่องใหม่ ที่ต้องมีการพัฒนา แก้ไข ปรับปรุงระบบการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง หนึ่งความยากคือการสร้างความเข้าใจให้กับเกษตรกร ผู้ผลิต ผู้ประกอบการให้มีความเข้าใจที่ตรงกัน เพื่อร่วมขับเคลื่อนการดำเนินงานในเรื่องการวางระบบตรวจสอบและควบคุม GI ไทย สร้างความเข้มแข็งให้กับสินค้าไปพร้อมกัน
เรื่องระบบคุณภาพเนี่ยมันเริ่มมาจากภาคอุตสาหกรรม แล้วก็เริ่มมาเป็นหลายทศวรรษแล้วนะคะแล้วก็มีการปรับปรุงมาเรื่อยๆ จนเป็นระบบประกันคุณภาพในปัจจุบันที่พยายามจะใส่คุณภาพเข้าไปในทุกขั้นตอนของการผลิตตลอดเชนเลยนะคะ สมมุติเรามีกระบวนการผลิตทั้งหมด 10 ขั้นตอน ขั้นตอนที่ 1 เราก็ควบคุมคุณภาพให้ดี ผลิตให้ถูกต้องถึงจะส่งต่อไปขั้นที่ 2 ขั้นที่ 3 ขั้นที่ 4 เพราะฉะนั้นการสร้างคุณภาพตลอดเชนเนี่ยมันจะไม่เกิดของเสีย อันที่ 1 ก็คือลดต้นทุนให้เรา อันที่ 2 เรามั่นใจแน่นอนว่าของออกมาได้ดี แล้วพอส่งไปจำหน่ายไม่ถูกรีเจ็คลูกค้าพอใจ อันนี้คือแนวคิดเรื่องระบบคุณภาพ ซึ่งก็เป็นแนวคิดที่ทางกรมทรัพย์สินทางปัญญาเนี่ยเอามาใช้กับในเรื่องของจะควบคุมในเรื่องของตราสัญลักษณ์ GI แล้วพอไปทำกับกลุ่มเกษตรกรก็จะเห็นว่าสินค้าที่ออกมาเนี่ยให้มูลค่ามันเพิ่มขึ้นนะคะ ก็ตรงนี้ก็จะสอดคล้องกับทางกรมทรัพย์สินทางปัญญาตรงที่ว่าเราสร้างระบบควบคุมในลักษณะที่เป็นการควบคุมตนเองของผู้ผลิตส่วนหนึ่งเป็นระบบควบคุมภายในที่ให้ในกลุ่มเดียวกันมีการตรวจสอบซึ่งกันและกัน แล้วก็สุดท้ายเนี่ยเรามีระบบควบคุมภายนอก อย่างที่บอกในโครงการเนี่ยเราก็ไปสร้าง ระบบให้กับทางกรมหม่อนไหมให้เป็นหน่วยรับรอง เหมือนกับเป็น third party เมื่อเกษตรกรระหว่างกระบวนการผลิตเนี่ยเขาจะต้องทำตาม control plan ซึ่งเป็นการควบคุมตนเอง เพื่อให้ได้สินค้าดีเป็นการใส่คุณภาพเข้าไปตลอดกระบวนการผลิตนะคะ พอดีเสร็จแล้วก็มีระบบ internal control คือควบคุมภายในโดยให้สมาชิกท่านที่ได้รับมอบหมายให้เป็นผู้ตรวจสอบภายในเนี่ยมาตรวจนะคะแล้วก็ตรวจสอบภายนอกโดยกรมหม่อนไหมอีกทีหนึ่งหลังจากที่ทางกรมหม่อนไหมตรวจรับรองแล้วก็ถึงจะติดตาสัญลักษณ์ GI ได้ พอติดตาสัญลักษณ์เราก็ต้องให้ข้อมูลที่ฉลากอะไรบ้างที่จำเป็นเพื่อให้สามารถตรวจสอบย้อนกลับได้นะคะเรื่องของ traceability นะคะ ประโยชน์เนี่ยหลายด้านค่ะอันที่หนึ่งเนี่ยก็ประโยชน์เกิดกับผู้ผลิตเองผู้ผลิตก็จะมั่นใจได้ว่าสินค้าที่เขาผลิตมาเนี่ยเป็นไปตามข้อกำหนดในมาตรฐานหรือที่เขาไปขึ้นทะเบียนเอาไว้อย่างเงี้ยนะคะ อันที่สองก็คือเป็นเรื่องของผลิตภาพ เพราะว่าเมื่อลดของเสียใช่ไหมคะต้นทุนการผลิตต่ำก็ได้ผลผลิตสูงนะคะ ทั้งสองอย่างเนี่ยก็จะนำมาซึ่ง ราคาที่ดีขึ้นและที่สำคัญถ้าได้รับการรับรองแล้วก็รับรองจากหน่วยรับรองที่มีระบบคุณภาพที่เชื่อถือได้ตามแนวทางสากลเนี่ย มันก็สามารถจะไปส่งออกได้ง่ายขึ้น
คือการควบคุมในช่วงแรกเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของ การทำความเข้าใจกับ เกษตรกรหรือผู้ผลิตผู้ประกอบการ ซึ่งกว่าจะให้รับการยอมรับก็ต้องชี้ให้เห็นถึงความสำคัญของการควบคุมคุณภาพ และการได้มาซึ่งตรา GI เป็นการยืนยันว่าสินค้าของคุณเป็นสินค้าที่มีคุณภาพมาจากแหล่งผลิตที่แท้จริง ซึ่งช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่เราต้องไปทำความเข้าใจกับสินค้าที่ ส่วนใหญ่เป็นสินค้าหลักๆก่อนที่มีมูลค่าตลาดค่อนข้างจะสูง เช่นข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาร้องไห้ ซึ่งเราก็ต้องลงไปพื้นที่เอา หน่วยงานที่เป็นมาตรฐานสากลไปตรวจก่อนในเบื้องต้น ตอนนั้นระบบควบคุม ในประเทศไทยเพิ่งเริ่มต้น ก็เป็นการเริ่มต้นในช่วงแรกๆครับที่ยังต้องอาศัยความเข้าใจจากผู้ผลิตผู้ประกอบการอยู่พอสมควร อุปสรรคเยอะไหมก็คงเยอะครับ เพราะว่าเราอย่างเราไปส่งเสริมให้เขาขอใช้ตรา GI หรือคุมคุณภาพเนี่ยเขาก็จะสมัครเข้ามาไม่มากนัก หรือว่ามีรายที่ผ่านไม่มากนัก เกษตรกรไทยต้องมีเป็นคน บันทึกข้อมูลยอมรับในการโดนตรวจอะไรพวกนี้ครับก็เป็นสิ่งที่เราต้องไปสร้างความเข้าใจกับเขาพอสมควร
พอเราได้รับการขึ้นทะเบียนแล้วเนี่ยก่อนจะติดตรา GI ได้เนี่ยมันต้องมีระบบควบคุมเพื่ออะไรฮะเพื่อให้ได้มาตรฐาน อย่างน้อยก็ไม่ต่ำกว่าของเดิมก่อนที่เราจะขึ้นทะเบียน ก็เลยเอาละเราต้องทำระบบควบคุมกันนะ ก็ได้ คู่มือมาสำหรับควบคุม ผ้าหนึ่งผืนเนี่ยต้องมีการบันทึกการปฏิบัติงาน ของลำพูนเราทำ4ตาราง นะครับ ตั้งแต่การฟอกย้อม การเตรียมเส้นยืน การทอ การตรวจคุณภาพอะไรแบบนี้นะครับ มันเป็นเรื่องยากมากสำหรับแม่ๆที่ทอผ้า ทีนี้ผู้ประกอบการแต่ละรายก็จะมีการบ้านให้แม่ๆทีมย้อมคุณต้อง checklist ตัวนี้นะ ทีมเตรียมเส้นยืนต้อง checklist ตัวนี้นะ ทีมทอต้อง checklist ตัวนี้ ทุกคนก็เริ่มเข้าใจแล้วก็เริ่มทำไป มันก็จะเป็นระบบที่ ควบคุมตัวเองไปในตัว ตัวนี้มันจะมีประโยชน์ในท้ายสุดเมื่อออกมาเป็นผืนผ้าแล้ว เพราะว่าทุกตารางเนี่ยมันจะมีตัวเลขที่อ้างอิงถึงกันหมด สมมุติผ้านั้นไปถึงมือลูกค้าแล้วลูกค้า ว่าเอ้ยผ้านี้สวยจริงอยากได้อีกชิ้นหนึ่ง โทรมาหาว่ามีรหัสเนี้ยตัวเลข8ตัวอบจ.ก็รู้ละตัวเลข8ตัวนี้มันคือผ้าไข่ แล้วทุกคนก็จะไล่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 แล้วก็จะรู้หมดทำซ้ำเดิมได้เหมือนเกือบ 100%
ดอยตุงเนี่ยนะอาจจะโชคดีเนี่ย ที่เรียกว่าเป็น โครงการ อันเนื่องมาจากพระดำริของสมเด็จย่ามีโครงการนี้ขึ้นมาเนี่ย ในพระราชฤทัยของพระองค์ท่านเนี่ยก็เพื่อจะให้ ชาวบ้านเนี่ยชาวเขานะ ซึ่งเคย ทำไร่เลื่อนลอยเคย ปลูกฝิ่นเคยอะไรต่างๆเนี่ยนะ ให้เขาทำได้เนี่ยโดย ปลอดภัยต่อสิ่งแวดล้อมเนี่ย แล้วก็ให้เขาเนี่ยมีรายได้เพียงพอเนี่ยนะ ที่จะเลี้ยงตัวเขาได้แล้วก็ให้เขามีไอ้ความรู้เนี่ยนะ ในรุ่นเขาหรือรุ่นต่อๆไปสามารถที่จะต่อยอดไอ้สิ่งที่เขาทำเนี่ยนะ จากไอ้วัตถุดิบเนี่ย ให้เป็นไอ้ สินค้าสำเร็จรูปแล้วก็มีการ ตรวจสอบอะไรต่างๆเนี่ย traceability เนี่ย คุณจะต้องไปตั้งเป็น คณะทำงานเป็นอะไรต่างๆขึ้นมานะคุณ เพื่อจะดูหาวิธีการว่าเนี่ย ไอ้ traceability เนี่ยซึ่งไอ้เนี่ยเป็นเรื่องใหญ่เลยสำหรับไอ้ GI นะ
มันเริ่มต้นจากทางที่กรมทรัพย์สินทางปัญญาเองเนี่ยมีแนวคิดที่จะนำสินค้าไทย ไป ขึ้นทะเบียนในสหภาพยุโรปนะครับเพื่อเป็นการโปรโมทสินค้าไทยในยุโรปไม่ว่าจะเป็นข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาร้องไห้หรือข้าวสังหยดเมืองพัทลุงการที่คุณจะเอาสินค้า GI ของไทยไปขึ้นทะเบียนไปวางตลาดที่ยุโรปด้วยเนี่ยมันมีเงื่อนไขอยู่ตัวหนึ่งเขาเรียกว่า Regulation 1151/2012 นะครับโดยเงื่อนไขเนี่ยได้ระบุว่าการที่คุณจะวางตลาดได้สินค้าคุณจะต้องได้รับการควบคุมมาก่อนซึ่งการควบคุมคนที่จะควบคุมต้องเป็นหน่วยงานนะครับจะเป็นภาครัฐหรือเอกชนก็ได้ที่ได้รับการขึ้นทะเบียนได้รับการ accredit ภายใต้มาตรฐาน ISO 17065 ในสกีม GI นี้ คือก่อนที่คุณจะขึ้นทะเบียนเนี่ยภายใต้ Regulation 151/2012 มันจะมีเงื่อนไขอยู่หลายเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นชื่อไม่ว่าจะเป็นข้อกำหนดต่างๆแต่ประเด็นที่สำคัญคือคุณจะต้องพิสูจน์ว่าสินค้า GI ของคุณเนี่ยมีการผลิตในพื้นที่ที่คุณกำหนดไว้อย่างเช่นข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาร้องไห้มีข้อกำหนดว่าต้องอยู่ในทุ่งกุลาร้องไห้เท่านั้นแล้วก็คุณจะต้องผลิตได้ตามคุณภาพที่เป็นไปตาม specification หรือเป็นไปตามทะเบียน เกษตรกรส่วนใหญ่มักจะบอกว่าฉันปลูกในพื้นที่ฉันก็เป็น GI แล้ว ซึ่งคำตอบคือไม่ใช่ ถ้าเกิดคุณของคุณไม่ดีของคุณไม่ได้คุณภาพคุณไม่ควรเรียกตัวเองว่า GI เพราะ GI คือสินค้าพรีเมียมของที่มีคุณภาพเราย้ำนะครับว่าเราต้องการขายของคุณภาพของที่มันมีพรีเมียม ระบบการทำงานจริงๆก็คือสมาชิกเองเนี่ยเขาจะต้องมีการแต่งตั้งคณะกรรมการต้องมีคนตรวจแปลงต้องมีคนเข้าไปดูแลถ้าเกิดว่าคุณไม่เข้าใจในวิธีการตรวจสอบดูไม่เป็นทำไม่เป็นเอ๊ะฉันต้องตรวจสอบเมื่อไหร่ยังไงฉันตรวจไปแล้วฉันจะได้อะไร นะครับหลังจากเขาเข้าใจว่าประโยชน์มันคืออะไรเราก็จะมาคุยในเรื่องของการควบคุมว่าต้องทำยังไง ICS คุณต้องทำยังไงระบบควบคุมภายในคุณต้องทำอย่างไร Self Control ของคุณต้องทำอย่างไรให้มันได้ซึ่งจริงๆก็เป็นสิ่งที่เขาปฏิบัติอยู่แล้วครับแต่เขาแค่อาจจะไม่คุ้นชินอย่างเช่นเรื่องของการบันทึกเอกสารเรื่องการ record ฉันจะจดไปเพื่ออะไรมีประโยชน์อะไรซึ่งเราก็คุยเล่นๆตลกๆกับเขาเสมอว่าอ๋อจดไปเพื่อให้ผมมาตรวจไงครับ เพราะถ้าผมมาตรวจแล้วคุณไม่มีพอยมันก็คือสุดท้ายคุณก็อาจจะเจอข้อบกพร่องโน่นนี่นั่นมันก็จะมีผลต่อการรับรองด้วยนั่นคือคำตอบง่ายๆที่เราก็จะคุยเล่นๆสนุกกับเขาแต่ว่าประเด็นที่สำคัญคือมันต้องพิสูจน์ในทุกขั้นตอนการผลิตว่าคุณผลิตได้เป็นไปตามมาตรฐานตามสเปคนั้นจริงหรือเปล่า
การวางระบบตรวจสอบและควบคุม GI นับเป็นเรื่องสำคัญที่กรมทรัพย์สินทางปัญญากระทรวงพาณิชย์ได้ให้ความสนใจรวมถึงพัฒนากระบวนการในเรื่องต่างๆอย่างรอบด้าน มุ่งยกระดับสินค้าชุมชนไทยสู่สินค้า GI ที่ได้รับการรับรองถึงคุณภาพรวมถึงแหล่งที่มาพร้อมสร้างความไว้วางใจให้แก่ผู้บริโภคผ่านการตรวจสอบย้อนกลับที่ได้มาตรฐานสากล ความสำเร็จในการวางระบบตรวจสอบและควบคุม GI ไทยทำให้วันนี้สินค้าชุมชนของไทยพลิกโฉมก้าวเข้าสู่การเป็นสินค้า GI ที่ได้คุณภาพรวมถึงมาตรฐานที่ได้รับการรับรองจากสากล และกรมทรัพย์สินทางปัญญากระทรวงพาณิชย์ยังคงพร้อมขับเคลื่อนการพัฒนา GI ไทยในทุกมิติเพื่อนำพาสินค้า GI ไทย เฉิดฉายได้อย่างภาคภูมิในเวทีโลก